สวัสดีวันนี้แกมาเล่นอย่างแปลกๆเดี๋ยวมาโลมครับ ตัวมันทีเด็ดเลยนี่แต่เพื่อนต้องหูต้องเล่นอย่างช่ำๆนะ เอ้าโดนผีเสื้อไต่โฮมไปหนึ่ง ฟิกเกอร์โยกนี่แรงแรง หาตัวปิด damage ได้เพื่อน เปิดเลย ทดล้างสวยงาม นี่ครับฟิกเกอร์ช่วยสลิมผมตาย หนองเดินนะคอส แตก double kill โชว์เป็นหนึ่งดี มาธรรมดาเดี๋ยวมาพะลุง อันนี้พะลุงใหม่มันมามือตัวใหม่นะ แต่ทำ จิบหายแล้ว พะลุงมีใจเกิด แต่ว่า อันนี้ก็โตโน่ ไอ้ที่คิ้วโนหนึ่ง บอกเลยนะเพื่อนเพื่อนมาได้นี่โตโลช่วยได้ นี่ไงโชว์เป็นหนึ่งที แต่นี่พะลุงคงบลอดเฮาจับ
ป้อมเลน Dark ของเรา
โตโลนี่มันก็จะไปถูกเขาล้อเลียวแต่ไหน แต่ว่าเวียนมาได้เลย อันนี้ก็ปลุงปีนขึ้น แอมเบอร์ซีเอ็กคิวฟรีหรอ ฮัลโหลแล้วเดี๋ยวเอาครับโตโลหัวลูก เบ่งล้อ นี่กิ้งมาก็แตกเลย ยังได้ไอ้ลี่ลูกยังได้ นี่ก็ตัวในลี่ตีมาตะกี้ปิ้งมาเรื่อยๆคำเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเทวนาถเนี่ย ยังได้ เบ่งเสพได้ก็ตายนั่น ของแท้ตัวโลปลุง นี่ก็ตีเล็กปลุงฮะ อันนี้เป็นตัวเคาน์เตอร์ไอ้หมูที่ว่าเนี่ย หมูแอสซัสซินทั้งหลาย บันไดกระติก แอสซัสซินเข้ามาหาดิเล็กนี่คือหยอง ลงบอกเลย ได้ลูก เอานี่จะแหลกอะ แตกอยู่ดีปลุงบอกเลย ต้องมาแลก skill กับปลุงหมด นี่นี่ก็แก๊กหิวหิว อ๋อหิว หิวอันนี้ก็ช่วยเพื่อนหน่อย นี่ ตัวมันมีประโยชน์สุดๆดีแลกลุงบอกเลย รอรับนี่ โบมันจะมีไปไหนเดี๋ยว